สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยต่างแดนนะครับรายการที่พาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามสิ่งแปลกๆในประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็พาไปชิมของอร่อยกันด้วยวันนี้ผมอยู่ที่ถนนบาทังไฮนะครับที่ผมพามาที่ถนนบาทังไฮนะครับเพราะว่าถนนแห่งนี้นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นจั่วเวียดนามก๊วกตือก็คือวัดของเวียดนามที่มีชื่อนะครับ ยาฮาร์ดฮัวเบินก็เป็นคอนเสิร์ตฮอลล์ที่ใหญ่แห่งหนึ่งของโฮจิมินห์แห่งนี้นะครับถนนบาทังไฮแห่งนี้นะครับยังมีชื่อเสียงในในด้านการขายของพวกต้นไม้ประดิษฐ์ดอกไม้ประดิษฐ์ที่สวยงามแล้วก็มีชื่อมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีอะไรให้น่าชมกันบ้างเชิญครับ คนเวียดนามชอบตกแต่งบ้านเพราะว่าที่ดินที่นี่นะครับราคาแพงบ้านที่ปลูกนะครับก็ไม่มีที่สำหรับปลูกต้นไม้เขาก็เลยใช้ต้นไม้ปลอมเหล่านี้นะครับมาตกแต่งบ้าน มีต้นมะม่วงด้วยนะครับผู้ชม
Women of Brazil.
โอ้ร้านนี้สวยงามมากคุณผู้ชม ฝั่งนู้นยังมีครับคุณผู้ชมฝั่งนู้นยังมีอยู่ครับเห็นไหมครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านยืออีนะครับเพราะว่าเห็นสวยงามมากมีทั้งกล้วยไม้ที่อยู่ข้างบนนะครับมีทั้งต้นไผ่นะครับสวยงามมาก มีต้นกล้วยไม้สวยงามนะครับ หลายๆสิ่งสวยงามมากแล้วก็ นี่ครับคุณผู้ชม ดอกทานตะวันครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับเหมือนมากเลยครับคุณผู้ชม จับก้านเขาเล่นเลยเหมือนมากเลยครับ คุณผู้ชม เหมือนมากเลยครับ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย เจ้าเจ้านะคุณผู้ชมครับเรามาพบ เจ้าของร้านนะครับ Em tên gì đây?
Dạ chào anh.
Em tên gì đây?
À, dạ em tên Như ạ.
Tên Như hả? Ủa em em là chủ quán này luôn hả?
À, dạ không, em là quản lý cửa hàng.
Ồ, nhưng mà quán này là Dư Ý.
Dạ đúng rồi ạ.
อ๋อผมถามเขานะครับว่าเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่านะเพราะว่าเขาชื่อยือชื่อเหมือนชื่อร้านเลยนะครับแต่บอกว่าเขาเป็นคนดูแลร้านนี้นะครับเป็นผู้จัดการร้านนั่นเองอ๋อ Ủa, ở, ở đây mình bán giống như là hoa hoa giả,
Dạ hoa giả.
các loại hoa giả.
Các loại hoa mà em còn à, trang trí nhà hàng, khách sạn và vũ trường tư gia.
ร้านนี้นะครับคุณยือบอกว่านอกจากจะขายต้นไม้ดอกไม้ของปลอมแล้วนะครับของประดิษฐ์แล้วนะครับยังรับตกแต่งสถานที่ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารห้างร้านต่างๆคุณยือรับตกแต่งไว้นะครับโอ้ Quán của mình có bao nhiêu loại hoa ta?
Ờ, hoa của tụi em rất là nhiều anh, tụi em cung cấp rất là nhiều loại hoa hồng này.
ที่นี่นะครับคือมีขายเรียกว่าดอกไม้นานาชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกกล้วยไม้นะครับดอกไม้ต่างๆกุหลาบดอกทานตะวัน ดอกทิวลิปนะครับแล้วก็พวกไม้แขวนต่างๆไม้ประดับต่างๆแม้กระทั่งต้นไม้ที่เป็นต้นๆเลยนะครับต้นไผ่ต้นยางแล้วก็ขาย ผลไม้ปลอมด้วยนะครับที่นี่นะครับอ๋อยือยือก็กระเหนี่ยมแต่บ้านฮอในเบายูเบายูนำรอ
Ờ, dạ nghề gia truyền mà anh, cho nên em bán mười mấy năm rồi.
Mười mấy năm นะครับ เขาบอกว่าเขาขายมาแล้วนะฮะสิบกว่าปีนะครับขายดอกไม้พวกนี้นะครับอืมอันนี้คือดอกไม้ที่อันนี้từ Đài Loan đúng không จากไต้หวันนะครับผลิตแล้วก็ทางเวียดนามนำเข้ามาขายนะครับ อันนี้นะครับผู้ชมส่วนดอกไม้นี้นะครับมาจากประเทศจีนนะครับcái này của Trung Quốc hả? Trung Quốc, còn cái này của cũng của Trung Quốc đúng không?
Dạ không, cái đó của Thái Lan anh.
อ้าวโอเคครับคุณผู้ชมอันนี้นะครับมาจากเมืองไทยครับคุณผู้ชม ว้าว ครับคุณผู้ชมครับคุณยือบอกว่าคนเวียดนามนะครับเป็นคนที่ชอบตกแต่งบ้าน ชอบจัดแต่งดอกไม้ชอบตกแต่งสถานที่นะครับแต่ที่สำคัญคือเขาไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้พวกนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดินแพงด้วย ก็เลยใช้โอกาสนี้นะครับซื้อต้นไม้ดอกไม้ปลอมนะครับไปตกแต่งที่บ้านซึ่ง คุณยือเองก็บอกว่าเขาก็พยายามที่จะปรับปรุงตกแต่งพัฒนาแล้วก็ออกแบบให้มันสวยงามเพิ่มเพิ่มมากขึ้น ดอกไม้พวกนี้นะครับ คนเวียดนามชอบเอาไปตกแต่งสถานที่ตกแต่งบ้านมากนะครับเพราะว่าเหมือนกับต้นไม้ดอกไม้จริงๆเพิ่งเพิ่งตัดออกมาแล้วก็มาเสียบในแจกันแล้วก็อยู่ได้นานด้วย คุณยืนนะครับบอกว่า เวลาคนจะตกแต่งบ้านนะครับสมมติว่าซื้อซื้อบ้านหรือสร้างบ้านเสร็จใหม่ๆก็จะเชิญคุณยืนนี่แหละครับไปดูสถานที่นะครับแล้วก็ไปเลือกต้นไม้เลือกดอกไม้เลือก ต่างๆนานานะครับไปตกแต่งในบ้านนะครับแล้วแต่แล้วแต่มุมนะครับบางมุมก็อาจจะเป็นแจกันใหญ่บางมุมก็อาจจะเป็นต้นไม้แขวนๆอย่างที่เห็นบางมุมก็อาจจะเป็นต้นไม้ที่ติดผนัง นะฮะดอกไม้ติดผนังหรือว่าบางมุมก็อาจจะเป็นต้นไม้เล็กๆที่เห็นอยู่นี่นะครับเอามาตกแต่งนะครับอืม Còn có biết giá cả nó cao hay không, nó như thế nào?
Dạ không anh, giá cả nó cũng hợp lý thôi anh.
Giá cả hợp lý นะครับราคาไม่แพงครับผู้ชมที่สำคัญคือถึงแม้จะนำเข้าจาก จุมกัวคือเมืองจีนนะฮะหรือไต้หวันหรือว่าจากประเทศไทยราคาเรียกว่าซื้อขายได้คล่องนะครับ
Ờ, dạ thì hàng năm á anh, thì thường những tháng này á, thì tụi em bán cho Việt kiều ở từ nước ngoài về.
อ๋อครับผมครับผมช่วงนี้นะครับการขายเขานะครับจะส่วนใหญ่ลูกค้าก็พอสมควรแต่จะมากที่สุดจะเป็นลูกค้าที่เป็นคนเวียดนามจากโพ้นทะเลนะก็คือเวียดนามที่อยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือแคนาดากลับมาเที่ยวบ้านเกิดก็จะซื้อดอกไม้พวกนี้นะครับกลับไปตกแต่งบ้านตัวเองที่อเมริกาหรือที่ที่ต่างประเทศที่ตัวเองอยู่นะครับ สำหรับส่วนช่วงเต๊ดหรือตรุษจีนนะครับจะเป็นช่วงที่ขายได้ดีมากๆเพราะว่าบ้านไหน ก็จะตกแต่งต้นไม้ดอกไม้กันรับรองว่าขายกันเรียกว่าแทบจะหมดทั้งร้านเลยนะครับผมช่วงตรุษจีนนะครับเป็นช่วงที่เรียกว่าค้าขายดีราคาอาจจะสูงขึ้นนิดหน่อยแต่ช่วงนี้นะครับราคาปกติไม่แพงมาก กระถางดอกไม้อย่างนี้นะครับ ราคานำจำเงินก็คือห้าแสนเวียดนามดองก็ประมาณสัก เจ็ดร้อยบาท โอเคครับไม่แพงนะครับสวยงามด้วยนะครับ เจ็ดร้อยบาทผู้ชม เจ้าของร้านคุณยือบอกนะครับว่า ดอกไม้ประดิษฐ์ของเมืองไทยนะครับสวยที่สุดครับ สวยที่สุดจริงๆครับเจ้าของร้านบอกนะครับ มีลูกค้ามาซื้อดอกไม้แล้วนะครับเป็นดอกไม้ประดิษฐ์จากเมืองไทยด้วยนะครับสีสันสวยงามซื้อไปสิบช่อเลยนะครับ ดอกไม้นู้นนะครับ โอ้ย À, cảm ơn dư nhiều ha để cho tham quan và nói chuyện về cái quán nha, cảm ơn nha, ขอบคุณครับ
Women of Brazil. Brazilian men.
ครับผมผู้ชมถ้ามีโอกาสมาเที่ยวที่ประเทศเวียดนามนะครับก็แวะมาที่ถนนบานทั้งไฮแถวนี้นะครับช่วงหน้านะครับมีอาหารอร่อยๆให้ทานกันใกล้ๆแถวนี้เองเดินไปได้ด้วย
Women of Brazil.
เดินตามผมไปดีกว่าครับช่วงหน้ามีของอร่อยให้ทานเชิญครับ